สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการผ่อนชำระแบบลดต้นลดดอกแล้วก็ Flat rate กันค่ะ การผ่อนชำระแบบลดต้นลดดอกคือ การที่ดอกเบี้ยจะคำนวณจากยอดที่ยังคงเหลืออยู่ ซึ่งหมายความว่าดอกเบี้ยเนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ตามเวลานะคะ ส่วน Flat rate หมายความว่าดอกเบี้ยจะถูกกำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ของจำนวนที่กู้ยืมทั้งหมดค่ะ และการแบ่งชำระเป็นงวดๆทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ยจะเท่าๆกันในแต่ละเดือนค่ะ ซึ่งหากเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ การผ่อนชำระแบบลดต้นลดดอก จะทำให้เพื่อนๆจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงในระยะยาวค่ะ แต่ค่าผ่อนชำระแรกๆเนี่ยอาจจะสูงกว่าการผ่อนชำระแบบ Flat rate ค่ะ แต่ Flat rate เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆรู้ว่าแต่ละเดือนจะต้องจ่ายเท่าไหร่ค่ะ แต่หากพิจารณาในระยะยาว การผ่อนแบบ Flat rate เนี่ยอาจจะมีดอกเบี้ยที่มากกว่าค่ะคำแนะนำสำหรับการผ่อนชำระทั้ง 2 แบบนะคะ เพื่อนๆเนี่ยควรจะเลือกการผ่อนชำระที่เหมาะสมกับแผนการเงินของตัวเองค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ อย่าลืมศึกษาสัญญาเงินกู้ก่อนที่จะทำค่ะ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้แน่ใจว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้าใจข้อตกลงทุกประการค่ะ หวังว่าคลิปผ่อนชำระแบบลดต้นลดดอกและ Flat rate เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆวางแผนทางการเงินได้ดีมากขึ้นนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ